สวัสดีครับ ผมนายแพทย์พัชรจิตอนันตวิทยานะครับ เป็นแพทย์ทั่วไปจากโรงพยาบาลกลางนะครับ วันนี้ก็จะมาขอให้ความรู้เล่าสู่กันฟังถึงประเด็นปัญหาสุขภาพที่กำลังได้รับความสนใจอยู่ในปัจจุบันนะครับ นั่นคือโรคหัวใจขาดเลือดนั่นเองนะครับ ที่เรารู้จักกันหัวใจขาดเลือดหลอดเลือดหัวใจตีบหัวใจวายเฉียบพลันโรคหัวใจเรื้อรังนะครับ ซึ่งก็ช่วงเวลาที่ผ่านมาได้มีคนไข้หลาย ๆ ท่านมาปรึกษาเกี่ยวกับการใช้ยานะครับ โดยเฉพาะยาอมใต้ลิ้นนะครับผมยาขยายหลอดเลือดที่เรารู้จักกันในกลุ่มไนเตรตนะครับไนโตรกลีเซอรินหรือว่าที่ใช้เยอะหน่อยก็คือไอโซซอร์ไบไดไนเตรตนะครับ5มิลลิกรัม ซึ่งก็มีคนไข้หลาย ๆ ท่านมาสอบถามว่าจะสามารถซื้อยานี้ใช้เองได้หรือเปล่า ยาตัวนี้สามารถใช้รักษาโรคหัวใจได้หรือเปล่านะครับ มีข้อบ่งชี้ยังไงควรจะใช้เวลาไหน ไม่ควรใช้เวลาไหน นะซึ่งจริง ๆ แล้วก็เป็นยาที่มีประโยชน์มาก แต่ก็มีโทษมีผลแทรกซ้อนผลข้างเคียงที่เป็นอันตรายถึงชีวิตได้เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็จะมาขอให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะ ก็ขอเริ่มจากประเด็นแรกนะครับ คือยาอมใต้ลิ้นเนี่ยสามารถใช้รักษาโรคหัวใจตีบหัวใจขาดเลือดได้จริงหรือเปล่านะครับ ก็ต้องบอกว่า สามารถช่วยรักษาได้ แต่ว่าแค่เฉพาะในบางกรณีนะครับ เราต้องมาทำความรู้จักโรคหัวใจขาดเลือดโรคเส้นเลือดหัวใจตีบกันเล็กน้อยนะฮะก็โรคเส้นเลือดหัวใจตีบเนี่ยเราจินตนาการว่านี่คือเส้นเลือดเนาะที่เรารู้จักกันว่ามันมีคราบไขมันต่างๆ มาเกาะที่เส้นเลือดจริงๆมันคือคราบไขมันเม็ดเลือดขาวที่เกิดจากการอักเสบเกิดจากโรคประจำตัวทั้งหลายของเราเบาหวานความดันไขมันการสูบบุหรี่หรืออายุที่เยอะขึ้น จะทำให้คราบไขมันคราบพวกนี้ค่อย ๆ มาเกาะภายในของหลอดเลือดมากขึ้น อารมณ์เหมือนกับท่อน้ำมีตะกรันนะตะกรันก็จะทำให้น้ำข้างในมันไหลได้ลำบากมากขึ้นคราบไขมันพวกนี้ก็จะทำให้เลือดวิ่งผ่านเส้นเลือดหัวใจได้ลำบากขึ้น เวลาไหนที่หัวใจมันต้องการใช้เลือดเยอะๆ เช่นเวลาที่ออกกำลังกายเป็นต้นนะฮะ เวลาที่ออกกำลังกายเวลาที่ต้องออกแรงปุ๊บเส้นเลือดหัวใจเนี่ยเดิมทีที่มันควรจะให้เลือดวิ่งได้100%สมมติว่าคราบไขมันมันกินพื้นที่ไปแล้ว50%ก็เท่ากับว่ามันมีเลือดวิ่งไปได้แค่ครึ่งเดียว พอเลือดมันไปเลี้ยงหัวใจได้ไม่พอมันก็จะเกิดอาการเจ็บแน่นหน้าอกขึ้นมานะฮะ อันนี้เราเรียกว่าโรคหัวใจเรื้อรัง โรคเส้นเลือดหัวใจตีบเรื้อรัง ซึ่งอาการก็จะเป็นเวลาที่เราออกแรง แล้วก็เวลานั่งพักหรือได้ยาอมใต้ลิ้นก็ดีขึ้น เพราะว่าเวลานั่งพักก็จะทำให้หัวใจใช้พลังงานน้อยลง เลือดมาเลี้ยงน้อยหน่อยก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันจะค่อยๆปรับสมดุลได้ ส่วนการใช้ยาอมใต้ลิ้นทำให้อาการดีขึ้น เพราะว่ายาอมใต้ลิ้นเนี่ยมันไปขยายเส้นเลือดหัวใจทำให้เส้นเลือดเดิมที่มันเคยมีคราบไขมันตีบอยู่เนี่ยมันขยายออกเลือดก็จะไปเลี้ยงหัวใจได้ดีขึ้น อันนี้ก็คือการลดอาการเจ็บแน่นหน้าอก ที่เกิดขึ้นได้จากการใช้ยาอมใต้ลิ้นนะฮะ อันนี้คือในกรณีที่เป็นโรคเรื้อรังนะ เป็นโรคที่เป็นเวลาออกแรง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอีกชนิดหนึ่งคือโรคหัวใจวายเฉียบพลันนะครับผม acute coronary syndrome ภาวะหัวใจวายเฉียบพลัน จะไม่ใช่การค่อยๆตีบ ไม่ใช่การค่อยๆมีตะกรันคราบไขมันเกาะ แต่มันคือการที่อยู่ดีๆ เส้นเลือดหัวใจถูกอุดตันแบบ100%ไปเลยนะฮะ รูมันไม่ค่อยค่อยๆตีบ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 ลงเรื่อยๆ แต่มันอุดแบบปึ๊กรวดเดียวเลย อยู่ดีๆเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่ได้ ซึ่งก็เกิดได้จากหลายอย่าง บางทีมันก็เป็นลิ่มเลือดที่วิ่งมาอุด หรือบางทีก็เป็นว่าคราบไขมันเนี่ยมันแตกออกนะครับ คราบไขมันอยู่ดีๆวันดีคืนดีมันแตกออกได้ นึกถึงเหมือนหัวสิว หัวสิวก็คือเป็นก้อนไขมันที่อยู่บนใบหน้า เวลาที่หัวสิวแตกออกก็จะเกิดการมาแข็งตัวของเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวกลายเป็นเหมือนกับสะเก็ดของสิวอะฮะเป็นก้อนเลือดที่มันอุดสิวอยู่เหมือนกันในหัวใจพอคราบไขมันพวกนี้แตกออกปุ๊บมันก็จะกลายเป็นมีเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดง เกล็ดเลือดพวกนี้มาอุดตันทำให้เส้นเลือดหัวใจมันตีบทำให้เลือดไม่สามารถไปวิ่งได้ไม่สามารถไปเลี้ยงหัวใจได้มันก็จะตีบแบบ 100% ไปเลย เวลาที่เป็นอาการหัวใจวายเฉียบพลันเนี่ยก็คือเป็นอาการที่เจ็บแน่นหน้าอกขึ้นมาทันทีนะอยู่ดีๆก็เจ็บมากเจ็บจนทนไม่ไหวร้าวไปที่แขนร้าวไปที่กรามนะฮะบางคนก็อาจจะเป็นอาการแบบจุกลิ้นปี่หรือถ้าอายุเยอะหน่อยก็จะกลายเป็นอาการอยู่ดีๆเหนื่อย อ่อนเพลียหรือว่าวูบสลบหัวกระแทกไปโดยไม่รู้ตัวนะครับอันนี้คืออาการของหัวใจวายเฉียบพลันซึ่งเวลาที่มันอุด 100% เนี่ยมันไม่สามารถที่จะใช้ยาอมใต้ลิ้นได้เพราะยาอมใต้ลิ้นมันขยายหลอดเลือดถ้าเกิดว่ามันยังมีรูตรงกลางอยู่ ถ้ามันยังมีรูอยู่มันก็ขยายรูได้แต่พอมันอุดตัน 100% ไปแล้วมันไม่มีรูเหลือแล้วต่อให้อมยาใต้ลิ้นไป10 เม็ดก็ไม่ทำให้โรคหัวใจหายนะฮะหัวใจก็จะขาดเลือดไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นอันตรายถึงชีวิตได้ทางที่จะรักษาโรคหัวใจอุดตันเฉียบพลันเนี่ยโรคหัวใจวายเฉียบพลันได้คือต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลนะครับโทรเรียก 1669 รีบขอความช่วยเหลือพาส่งโรงพยาบาลนะฮะการรักษาตรงนั้นก็จะเป็นการให้ยาสลายละลายลิ่มเลือดนะครับทำลายไอ้หัวสิวทำลายไอ้พวกเม็ดเลือดที่มันมาอุดตันเส้นเลือดหัวใจให้มันสลายไปนะครับเลือดจะได้ไปเลี้ยงหัวใจได้แต่ถ้าเกิดว่ายาพวกนั้นใช้ไม่ได้ก็อาจจะเป็นการสวนหัวใจนะครับสวนหัวใจเข้าไปดูว่าหัวใจเส้นไหนตีบแล้วก็ใช้บอลลูนใช้ตัวขดลวดในการถ่างขยายออกทำลายลิ่มเลือดแล้วก็ถ่างให้เส้นเลือดที่มันเคยตีบเนี่ยมันกางออกนะครับเลือดจะได้ไปเลี้ยงได้อันนี้ก็จะเป็นการรักษาในระดับแพทย์เฉพาะทางนะ สำหรับเราที่เป็นประชาชนก็คือต้องรู้จากอาการที่ได้เล่าไปแล้วนะครับผมอาการเจ็บหน้าอกอาการเหนื่อยจุกใต้ลิ้นปี่ต่างๆซึ่งก็เป็นอาการที่ต้องรีบพามาโรงพยาบาลนะครับโดยเฉพาะเวลาที่มันเกิดแล้วไม่ได้สัมพันธ์กับการออกแรงหรือว่าพักผ่อนแล้วไม่ดีขึ้นอันนั้นก็คือมันไม่น่าจะเป็นของเรื้อรังแล้วมันน่าจะเป็นเส้นเลือดหัวใจตีบเฉียบพลันที่ต้องรีบพามาโรงพยาบาลรีบรักษานะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยที่บอกว่ายาอมใต้ลิ้นสามารถรักษาโรคหัวใจขาดเลือดได้หรือเปล่าก็ต้องบอกว่ามันแค่บรรเทาอาการถ้าในกรณีที่เป็นโรคเรื้อรังแต่ถ้าเป็นอาการเฉียบพลัน acute coronary syndrome ขึ้นมาเนี่ยเจ็บเฉียบพลันขึ้นมาอมยาใต้ลิ้นไม่ดีขึ้นเนี่ย มันก็แสดงว่ามันไม่สามารถใช้รักษาด้วยยาอมใต้ลิ้นได้นะครับดังนั้นแล้วการอมไปต่อให้จะอมไป5เม็ด10เม็ดก็ไม่ได้ช่วยอะไรต้องรีบพามาโรงพยาบาลนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ช่วยในการรักษาโรคหัวใจตีบเฉียบพลันนั่นแหละก็คือต้องรีบพามาพบแพทย์นั่นเอง นะ ประเด็นต่อมาก็คือยาพวกนี้เนี่ยมันสามารถใช้ซื้อทานเองได้หรือเปล่าก็ต้องเรียนว่ายาพวกไนเตรตเนี่ยมันเป็นยาขยายหลอดเลือดที่ขยายทุกหลอดเลือดในร่างกายหลอดเลือดดำหลอดเลือดแดงแม้แต่หลอดเลือดหัวใจนะครับซึ่งเวลาที่หลอดเลือดขยายออกเนี่ยโดยเฉพาะหลอดเลือดดำเนี่ยมันจะทำให้เลือดไปกองที่ขาได้เยอะคือปกติแล้วหัวใจมันพยายามจะบีบให้เลือดไปที่หัวแล้วก็ไปที่ขาไปที่ทุกอวัยวะในร่างกายแต่เวลาที่ หลอดเลือดเนี่ยมันขยายออกปุ๊บเลือดมันก็จะไปกองที่ขามากขึ้น อารมณ์นึกถึงคนที่เป็นเส้นเลือดดำโป่งเป็นหลอดเลือดขอดพวกนี้คือเลือดมันไปกองที่ขาเยอะขึ้น ดังนั้นแล้วเลือดก็จะไปที่หัวได้น้อยลง อาการที่เป็นในบางครั้งที่เราใช้ยาพวกนี้คือมึนหัวเวียนหัว รู้สึกว่าเหมือนจะหน้ามืด หรือบางคนวูบหัวกระแทกสลบไปเลยก็มีเหมือนกันนะครับมันเป็นยาที่มีความเสี่ยงในการใช้ มีข้อบ่งชี้ในการใช้ที่ชัดเจน ไม่ใช่ว่าเราเดินไปที่ร้านยาแล้วซื้อมาติดกระเป๋าใช้ได้เลย แบบนั้นก็ไม่ใช่นะครับ มันมีอันตรายของมันอยู่ อันตรายของพวกยาอมใต้ลิ้นยาไนเตรตที่มีอีกอย่างอื่น เช่น ปฏิกิริยากับยาอื่นนะฮะ โดยเฉพาะยาไวอากราซิลเดนาฟิลนะครับผม ซึ่งเป็นกลุ่มที่จะมีปฏิกิริยาค่อนข้างรุนแรง เวลาที่ใช้ร่วมกับพวกยาไนเตรตนะครับ สามารถทำให้ความดันตกจนถึงแก่ชีวิตได้ ดังนั้นแล้วยาพวกนี้เนี่ยควรจะต้องให้แพทย์หรือเภสัชกรที่โรงพยาบาลเนี่ยเป็นคนที่สั่งให้นะครับผมต้องมีข้อบ่งชี้ที่ชัดเจน มีการพิสูจน์แล้วว่ามีโรคหัวใจขาดเลือดจริงนะครับถึงจะสามารถให้ยาตัวนี้เพื่อบรรเทาอาการได้ ย้ำว่าเพื่อบรรเทาอาการ ถ้าอาการมันบรรเทาไม่ได้ก็ต้องรีบพามาโรงพยาบาลนะครับ ที่ย้ำว่าเป็นเพื่อบรรเทาอาการ เพราะว่ายาอมใต้ลิ้นยาพวกนี้เนี่ยไม่ได้ทำให้โอกาสเสียชีวิตลดลง เมื่อไหร่ที่มีอาการเจ็บหน้าอกเฉียบพลันขึ้นมาปุ๊บ การอมยาใต้ลิ้นอาจจะทำให้อาการเบาลง แต่ตราบใดก็ตามที่หัวใจมันยังตีบ 100%ยังไม่ถึงมือหมอ ยังไม่ได้รับการรักษา โอกาสเสียชีวิตก็ยังสูงเท่าเดิมนะครับ ยาพวกนี้ไม่ได้ช่วยทำให้อัตราการเสียชีวิตน้อยลงนะสำหรับน้องๆนักศึกษาแพทย์หรือเพื่อนแพทย์ก็มี reference ชัดเจนนะครับใน guideline เรื่อง coronary syndrome ทุกฉบับนะฮะของไทยของยุโรปแล้วก็ของฝั่งอเมริกา ทุกอันเขียนตรงกันว่า ทุกวันนี้ยังไม่มีหลักฐานว่ายาอมใต้ลิ้นสามารถช่วยลดอัตราการเสียชีวิตในผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันได้จริงนะฮะใครที่เป็นหัวใจวายก็ต้องมาหาหมอให้หมอจัดการรักษาพวกนี้นะครับผมกันไว้ดีกว่าแก้ แล้วก็ระมัดระวังตัวไว้ไม่ประมาทนะครับผมอย่าคิดว่ามันเป็นโรคที่โหชิวๆสบายๆอมยาใต้ลิ้นแล้วเดี๋ยวก็หายแสดงว่ามันไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ปัญหามันจะเกิดขึ้นเวลาที่มันเป็นอาการเฉียบพลันหรืออมยาใต้ลิ้นแล้วมันไม่หายเนี่ยนะครับ ถึงได้ไม่แนะนำว่าให้ไปซื้อพวกยาอมใต้ลิ้นทานเอง เพราะว่าถ้าเราซื้อมาใช้โดยที่เราไม่รู้ว่าควรจะใช้เวลาไหนหรือมีอันตรายอะไร โทษของมันจะเยอะกว่าประโยชน์นะครับผมได้ไม่คุ้มเสียนั่นเอง ท้ายสุดก็คือควรจะให้แพทย์เป็นคนช่วยดูอาการให้ก่อนที่จะเริ่มใช้ยาตัวนี้นะครับ สรุปของวันนี้ก็คือยาอมใต้ลิ้นข้อ 1 ควรจะต้องไปให้แพทย์เป็นคนดูก่อนว่ามันเป็นโรคหัวใจจริงหรือเปล่า บางคนเจ็บหน้าอกจริงแต่อาจจะเป็นโรคอื่นยาอมใต้ลิ้นก็อาจจะไม่ช่วยอะไร ข้อ 2 รู้ว่ามันเอาไว้คลายอาการได้ในเวลาที่เป็นหัวใจตีบเรื้อรัง เวลาที่มันมาจากการออกแรงแล้วเหนื่อย มันอาจจะช่วยลดอาการเจ็บแน่นหน้าอกได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นเจ็บหน้าอกตอนที่ไม่ได้ออกแรงอะไร หรือว่าอมยาใต้ลิ้นไปแล้วนั่งพักก็แล้วมันไม่ดีขึ้น ให้รีบนำส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนะครับ ถึงจะสามารถช่วยลดอัตราการเสียชีวิตได้